ผืนแผ่นดิน ถิ่นนี้ มีรอยบาท มหาราช ภูมิพล มาเป็นศรี หลวงปู่ฝั้น สอนธรรม นำชีวี พระเจดีย์ สัญลักษณ์ ประจักษ์ใจ รวมพลัง หักร้าง ถางพงก่อ กว่าจะเป็น พวจ อันยิ่งใหญ่ สามัคคี ประกาศเกียรติ ให้เกริกไกร ชมพูฟ้า คู่ผไทย ตลอดกาล โรงเรียนพรรณาวุฒาจารย์ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ สี่ร้อยสามสิบ หมู่ที่สอง ตำบลพรรณนา ถนนพรรณนา อากาศ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ตั้งขึ้นตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ บนเนื้อที่ สามสิบห้า ไร่ สิบเจ็ด ตารางวา มีที่ดินจำนวนสองแปลง ดังนี้ แปลงที่หนึ่ง มีเนื้อที่ สามสิบเอ็ด ไร่ สามงาน ยี่สิบ ตารางวา และแปลงที่สอง มีเนื้อที่ สาม ไร่ เก้าสิบเจ็ด ตารางวา โรงเรียนพรรณาวุฒาจารย์ เป็นสถาบันการศึกษาที่มุ่งจัดการศึกษาให้ได้มาตรฐาน สู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานของการมีส่วนร่วม มีคุณธรรมนำความรู้ และพัฒนาสู่ความเป็นเลิศในทุกด้าน บนพื้นฐานความแตกต่างระหว่างบุคคล ตอบสนองความต้องการและความสนใจของนักเรียนเป็นสำคัญ เพื่อพัฒนาให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ มีความรู้คู่คุณธรรม เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ ถิ่นธรรม นำวิถีพุทธ และปรัชญาของโรงเรียนคือ ประพฤติดี มีความรู้ สู้ปัญหา ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียน คือ นายวรเวช แง่พรหม รองผู้อำนวยการและรักษาการ รองผู้อำนวยการห้าฝ่าย ได้แก่ นางวริศราชินวงศ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นางณัฐริกายาทองชัย รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นายถากูลแสนภูวา รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไป นางศิริรักษ์ทิพม่อม รักษาการรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณและแผนงาน นายอนุรักษ์วภักเพชร รักษาการรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน โรงเรียนพรรณาวุฒาจารย์ มีการบริหารจัดการทรัพยากรบุคคล โดยใช้วัฒนธรรมองค์กรของสถานศึกษาร่วมกัน คือ รู้รักสามัคคี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำพัฒนา สู่มาตรฐานสากล โดยใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการ ปัจจุบันมีบุคลากรรวม เจ็ดสิบแปด คน เป็นผู้บริหาร สาม คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เจ็ดสิบห้า คน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด คน ชาย หกร้อยสามสิบเอ็ด คน หญิง หกร้อยแปดสิบหก คน ภาพของโรงเรียนพรรณาวุฒาจารย์ ได้ยืนหยัดมาเป็นเวลานาน มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เป็นโรงเรียนที่เปิดสอนภาษาต่างประเทศ สองภาษา ได้แก่ ภาษาอังกฤษและภาษาจีน โดยใช้หลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เทียบเคียงมาตรฐานสากล เปิดการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีสามแผนการเรียน คือ ห้องเรียนพิเศษมินิอังกฤษโปรแกรม ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ห้องเรียนปกติ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มีสองแผนการเรียน คือ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ แผนการเรียนภาษาสังคม โรงเรียนมีการพัฒนาระบบบริหารการจัดการครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะการปฏิบัติงานอย่างสร้างสรรค์ และมีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ และมีความสามารถในด้านต่างๆ สร้างคนเก่งให้เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม โดยใช้หลักการบริหารการจัดการตามกระบวนการภูไทยโมเดล ด้วยวงจรคุณภาพ โดยใช้นวัตกรรม พี ดับเบิลยู เจ อาร์ อี ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนพรรณาวุฒาจารย์ มีการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพเทียบเคียงมาตรฐานสากล ส่งเสริมความรู้คู่คุณธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้ตรงตามความต้องการของนักเรียน มีห้องสมุดนำสมัยสู่โลกกว้าง ผ่านมุมมองสืบค้นด้วยระบบ ไอ ซี ที พัฒนาห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ พัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีที่หลากหลาย ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้วยระบบ Active Learning สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมตามความถนัดและความสนใจ เพื่อให้กระบวนการจัดการเรียนรู้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ อันนำมาซึ่งผลงานอันภาคภูมิใจ ได้แก่ ผ่านการประเมินห้องเรียนคุณภาพประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา โดยใช้สหวิทยาเขตเป็นฐาน ได้รับการรับรองการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพท โอเบกสเปเชียล ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เรื่องคอมพิวเตอร์และปัญญาประดิษฐ์ ได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพท โอเบกสเปเชียล ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านภาษา เรื่องภาษาอังกฤษ ได้รับการรับรองมาตรฐานโรงเรียน อย.น้อย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลอันดับ หก คะแนน แปดสิบจุดแปดศูนย์ ระดับมาตรฐานเงิน การแข่งขันวงโยธวาทิตโลก ชิงถ้วยพระราชทานแห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในก้าวต่อไป โรงเรียนพรรณาวุฒาจารย์ จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักเรียน โดยร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มุ่งเน้นในการจัดการศึกษาพัฒนาคนให้ครอบคลุมทุกมิติชีวิต โดยผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย และมุ่งเน้นการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นที่สำคัญ ส่งผลให้นักเรียนเป็นผู้มีสุขภาพดี รักการออกกำลังกาย มีนิสัยใฝ่เรียนรู้ คิดเป็น ทำเป็น มีความตระหนักถึงการเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่กว้างใหญ่ ด้วยการใส่ใจภาษาต่างประเทศ พัฒนาผู้เรียนให้ก้าวทันเทคโนโลยีสู่การเป็นพลโลกต่อไป